สวัสดีครับทุกคนครับผมขิงจากฟรีไทม์ครับก็วันนี้เราจะมาเปิด กล่องกัน โอเคเราจะไปเปิดกล่องอะไรนั้นอะไรอยู่ข้างในกล่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปให้ด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยฮะ ใกล้ ตัด หนึ่งสองสามฟ้า โล่ง ไม่มีอะไรเลย โอเคนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ย สิ่งที่เราซื้อมาก็คืออะไร นั่นสิคืออะไรไปดูกันเลยฮะ นี่คือสิ่งที่เราซื้อมานะฮะก็เห็นสีดำอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเราซื้ออะไรมานะก็คือ THE ALBUM PHOTOBOOK Limited Edition จริงๆเนี่ยไอ้ Photobook เนี่ยผมเคยซื้อมาแล้วนะฮะก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับแต่นี่น่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ซื้อมานะครับเพิ่งมาส่งสั่งไปตั้งแต่2เดือนที่แล้วนะจ๊ะใช่เพิ่งมาส่ง ไปเราจะไปแกะ กันเลยแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะในที่ส่งมาเนี่ยเขามีรูปมาให้3คนนะฮะมี นี่เจนี่ ลิซ่า นั่นแหละฮะก็มี3คนซึ่ง พี่จีซูหายไปไหน ทำไมมันไม่มีเมนผมอ่ะมันไม่มีอ่ะอันนี้มีก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ว่ามันเป็นไอ้โปรเจกต์ 4+1 นะครับ4+1 ที่มี Blackpink ที่เป็นภาพยนตร์นะฮะซึ่งเราก็ไม่น่าจะได้ไปดูเพราะว่าโควิดยังไม่หายเลยนะ แต่ว่านี่มันมีอันนี้มาให้ด้วยคล้ายกรอบรูปแบบนี้ นี่เอารูปออกมาได้โอเค เราจะไปแกะ เมนหลักกันเลย ไปลุย เดี๋ยวนะ ฟริง นี่เป็นที่ใส่แบบนี้ฮะ มี2อันด้วยกันก็คือสีดำกับสีชมพูแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะแต่ว่าเห็นมันสวยดีก็เลย กดเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูสีชมพูกัน สีชมพูอุ้ยนี่มันแกะยังไงวะอ๋อแกะแบบนี้โอ้ my god นี่ แล้วก็มีรูปนี่ฮะรูป3ใบทำไมไม่มีเมนผมสักใบเลยวะ แล้วก็ที่คั่นหนังสือพี่ลิซ่านะฮะอันนี้สวยมากเห็นไหม อ่ะสวยเฉย แล้วก็อันนี้มันคืออะไร อะไรโปสเตอร์เหรอ โอ้ โห เดี๋ยวนะ โอ้ my god ได้ถูกคนซะด้วย แล้วก็เป็นผมก็ไม่รู้มันคืออะไร มันคล้ายๆโปสเตอร์เลยอะนะมันเป็นแผ่นใหญ่มากเลยนะมีหลายอัน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะฮะ มาถ่ายให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับผม นี่ เป็นแบบนี้ น่ารักทุกรูปครับ น่ารักทุกรูปอยู่แล้วอ่ะ นี่ โอ้สวยงามมาก นี่ อันนี้เป็นแนวตั้งอะ นี่แนวตั้ง แล้วก็ สวยงาม ก็เป็นอย่างนี้ทุกรูปนะ โอ้โห มีเยอะมากเลยอะโอ้แบบโอ้เยอะจริง เยอะมาก นี่ น่าจะเป็นเหมือนรวมใน MV อะที่ถ่ายนะฮะ มีทุกชุดที่ถ่ายที่เคยถ่าย MV มา น่าจะอย่างนั้นนะ ใช่ นี่ก็เป็นโซโล่ของโรเซ่ใช่ไหม ใช่ ใช่ พูดกับใคร พูดคนเดียวใช่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะเลย ก็อันแรกก็จะเป็นประมาณนี้ ฟ้าบนี่นะครับ อีกอันนึง นี่แบบนี้เลย นี่ อันนี้ข้างหลังนะฮะ มีรูปมงกุฎของThe Album นะฮะ แล้วก็นี่ The ALBUM PHOTOBOOK Limited Edition นะฮะ นี่ อ้าว ว้าว โอ้โห สวยงาม สวยงามมาก นี่ ให้ดูนะฮะ How you like that อุ้ย นี่อันนี้มันจะเป็นแบบนี้ด้วยเห็นไหม มันจะมีเห็นไหมเอ่ย นี่มันเห็นข้างบนนี้ไหม มันจะเป็นชื่อนะฮะของทั้ง4คนเลยนะฮะเราต้องจับเบาๆ นี่เนี่ย โอ้โคตรสวย สวยมาก จริงๆก็สวยทุกรูปแหละฮะ ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะเปิด เปิด นี่เป็นไง โอ้โหหล่อเท่ครับทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยที่ผมเปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นภาพเชิง มันจะเป็นสีแบบขาวดำขาวดำหน่อยเนาะ แต่ว่ามันก็มีภาพสีด้วยแหละ อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตของ How You Like That นะฮะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นไอศครีมนะฮะ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมก็เพิ่งมาสังเกตแต่ How You Like That น่าจะมีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่านี่ตรงนี้เห็นตัวหนังสือนะฮะจะวิบวับวิบวับหน่อย ตรงนี้เป็นเนื้อเพลงนะฮะ แบบโอ้เพิ่งสังเกตว่ามีเนื้อเพลงด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีครบในทั้งหมดเลยหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะ อุ้ยสวย คนนี้สวย สวยมาก สวยอยู่แล้วคนเนี้ย โอ้ สุดยอดเลย ก็ถ้าใครอยากดูเนี่ยผมว่าจริงๆนะก็ถ้าซื้อไว้แล้วก็สุดยอดนะ มันคุณภาพมาก ช่วงนี้ซื้อแต่ photobook นะไม่ค่อยซื้ออัลบั้มแต่ว่าเราซื้ออัลบั้มของลิซ่าไปแล้วนะทั้งเวอร์ชัน Black แล้วก็เวอร์ชัน Girl แต่ว่ารอเดือนตุลาคมนะฮะ น่าจะประมาณเดือนตุลาเราน่าจะได้เปิดกันนะฮะ น่าจะมาถึงไทยเดือนตุลา ก็รอติดตามชมกันได้นะฮะ โอเค ไป เปิดไปจ้า นี่ยังอยู่ในเพลงไอศครีมนะฮะ โอ้ทุกชุดเลยมาทุกแบบมาทุกชุดอะนี่เพลงต่อไป Love Sick Girl ไม่น่าใช่ทุกเพลงนะแต่ว่ามันเป็นน่าจะ3เพลงไหมมี How You Like That Ice Cream กับLove Sick Girl นะฮะที่เป็น MV นะฮะแต่ที่เหลือเพลงในอัลบั้มที่เหลือก็น่าจะไม่มีถ่ายนะเพราะว่ามันไม่ได้ถ่าย MV นะฮะนี่แล้วก็มีชื่อเหมือนเดิมเนี่ย เงาๆตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ Love Sick Girl สวยงามสวยงามมากฮะว้าวผมมันก็เจอเลยลิซ่า นี่โอ้โหสุดยอดจะลุคไหนก็สวยก็น่ารักไปหมดเลยไอ้ ชอบจริงๆเลยโอ้เจนนี่สวยมากรูปนี้ นี่เห็นไหมฮะ ภาพมันจะออกมืดๆดำๆหน่อยนะฮะนี่ น่าจะมีประมาณนี้ไหมใช่นะฮะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็เป็นรูป photobook แล้วก็ข้างหลังเป็นเครดิตนะฮะเครดิตการทำเพลงนะฮะ ต่างๆโอเค ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับ Photobook Limited Edition ทั้ง 2 แบบนะครับไม่ใช่ทั้ง 2 แบบหรอกแต่ว่ามันมี 2 อันนะฮะที่ซื้อมาก็คือมี Photobook แล้วก็ไอ้ที่เราเปิดไปครั้งแรกนะฮะ โอเคไปก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับวันนี้โอเคครับผม
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วเราจะมาเปิดอัลบั้ม Blackpink หรือว่าใครอยากให้เปิดอะไรก็หรือว่าอะไรมาเปิดให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มติดตามวง Twice นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเต็มรูปแบบนะตอนนี้ตามแค่ Blackpink ใครอยากให้เปิดของวงไหนหรืออะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เจอกันใน part หน้าครับผมเจอกันวันนี้คุณว่างและผมว่างนะฮะทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วแต่ก็ว่างวันไหนก็ลงวันนั้นตัดเสร็จวันไหนก็ลงวันนั้นนะจ๊ะ แต่จะพยายามลงทุกอาทิตย์นะโอเคไว้เจอกันครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้การเปิดกล่อง photobook Blackpink ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย